คิดแล้วทำอำพรยูทูบ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเยี่ยมชมสวนกล้วยหอมทองครับผมมื้อนี้ อำพรยูทูปติดตาม สวนกล้วยหอมทองครับผม กับพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมอีก สวนหนึ่งครับผมจะเป็นสวนของไผนะครับ ผมกับสิพาพี่น้องไปสอบถามแล้วก็ที่ตั้งแปลงนี่อยู่ไสนะครับ ไปเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมอำพร YouTube นะครับ มาติดตาม และก็เยี่ยมชมสวนกล้วยหอมทอง พันธุ์ใดหน่อยครับเนาะ
พันธุ์นั้น
หอมปทุม
หอมทองปทุมครับ
โอ้พันธุ์หอมทองปทุม
แม่นครับ
นะครับผมแนะนำนะครับว่า ซื้อจังไดล่ะก็ อยู่ไสนะครับแปลงนี้
แปลงนี้อยู่
บ้านเกษตรพัฒนา
บ้านเกษตรพัฒนาครับ
เกษตรพัฒนาตำบล
แม่นครับภูเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล
ครับผมพ่อหยังนะครับซื้อจังไดเนาะแปลงนี้เนาะ
ซื้อตั้มครับ
ของต่ำเนาะแปลงนี้นะครับ
ครับ
อยากสอบถามในการดูแลนะครับ แล้วก็กล้วยหอมทอง สวนนี่ปลูกมาได้จัก อายุได้จักเดือนนะครับนี่
7 เดือนกว่า
ม่วนนี่กำลังได้6 เดือนถึง7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนเนาะ
เพราะว่าภาคลุ่มนั่นก็7 เดือนเต็ม
โอ้นี่6 ถึง 7เดือน
มันมีสองผักสองร่อง
มันมีสองรุ่นแม่นครับ
มีสองแปลง มีสองแปลงแปลงนี้จักไรครับ
แปลงนี่3 ไร่
แปลงนี้ทั้งเบิดกะ
แปลงใหญ่นี่ 3 ไร่
4 ไร่ 4 ไร่2 งาน
แปลงนี้
แม่น
อ๋อ
พอแปลงหน่อยนี่ไร่กว่า
โอ
ตัว้นั้น3 ไร่
รวมแล้วประมาณ4 ไร่กว่า
4 ไร่กว่า4 ไร่2 งาน
ครับผม ในการดูแลของเขานี่เขาดูแลจังไดก่อนนี่ นะครับกล้วยหอม
กะเบิ่ง กะตอนเริ่มปลูกกะ
ใส่น้ำใส่ปุ๋ย
อันนั้นเตรียมดิน ปั่น ไอ้บัดนี้ก็จังขุดปลูกห้องพื้น ด้วยขี้งัว
โอ้ห้องพื้นด้วยปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกเข้านี่แหละ
ปุ๋ยคอก แม่นครับ
อ๋อห้องพื้นเขาซื้อต้นกล้ามาต้นละจักบาทเนาะที่แรก
25 บาทครับ
25 บาท บริษัทเขามาส่งเขาเลี้ยงแล้วเขาปลูกแบบในระบบใดเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นส่วนตัว
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มโอ้กล้วยหอมทองเขามีเป็นกลุ่มเนาะการปลูกการเฮ็ดนี่ต้องเป็นกลุ่ม
ครับ
มันจะมีระบบในระบบตลาดเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่านั่นปลูกเป็นกลุ่มมันก็ดีจังหนึ่งหนึ่งล่ะ มันก็ดูแลราคา เพราะว่าถ้าเกิดเขาส่งออกไปแล้ว
อืม
ของมันหลายเขาก็คัดหนีได้คัดไปทางใหม่ได้จังซี้นะ
เออ ครับครับ อืม
คันปลูกข้างนอกมันก็เสี่ยงความเสี่ยงมันหลายถ้าเกิดกล้วยล้นตลาด
อืม
มันก็ไปบ่ได้ราคามันก็ตก
โอ้บาดที่นี่ในการดูแลต้นกล้วยในช่วง สิออกหมากออกผลนี่เฮาคือให้เหลือต้นเดียวเป็นลักษณะแนวใดเนาะเฮาจังจงไว้
เพราะว่า กล้วยกอหนึ่งนี่เขาสิเอาแต่แม่ บาดนี้ ตัดเครือแม่แล้วจังเอาลูกได้
จังเลี้ยงลูกขึ้นมาอีก
แม่นครับ
เป็นรุ่นต่อไปครับผม
แม่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นแซงกันหลายมันก็เป็นกล้วยหน่วยบ่ยาว
เป็นการแย่งอาหารกัน
แม่น
แย่งอาหารแย่งน้ำ
แม่น
พาย่างไปเบิ่งข้างในเบิ่งครับว่าเฮามี
ไปเชิญครับเชิญครับ
ไปนะครับไปนะครับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปนำตามเพิ่นไปเบิ่งนะครับเบิ่งนำกัน ตอนเฮาห่ออยู่นี่มันเป็นกล้วยจักเดือนเฮาจังได้ห่อนี่กล้วยจักมื้อนี่
ก็ อายุประมาณ ถอกปีแล้วตัดปีแล้ว ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ที่ห่อมานี่ไหม
แม่นครับอาทิตย์
เดี๋ยวอาทิตย์หนึงเนาะเบิ่งลักษณะกล้วยที่ห่อแล้วเป็นจังได โอ้ นี่ครับ นี่บ่ได้รูปทรงแนวนี่บ่เฮาจังห่อ
แม่นครับขึ้นทรงแล้วจั่งห่อ
มันขึ้นทรงแล้วจังห่อ ครับ แล้วก็ นี่ๆๆตัวนั้นเครือนั้นอีกประมาณจักมื้อจังสิได้ห่อนั่นเบิ่ง
ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ห่อครับเพอมันเริ่มสิอวยแล้ว
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เริ่ม
เริ่มสิขึ้นทรงแล้ว
นี่บ่เขาเอิ้นว่ามันขึ้นทรงแม่นบ่นี่
แม่นครับมันสิเริ่ม
มัน
แหงนขึ้น
แหงนขึ้นในลักษณะนี้มันขึ้นทรงเพิ่นว่าเนาะมันก็เริ่มสิแหงนขึ้นเฮาก็มาห่อ
แม่น ถ้าเกิดกล้วยออกใหม่มันก็สิเป็นจั่งซั้นสีจางๆแจงๆออกแนแบบนั้น
นั่นเนาะ
แม่น
เกลือกล้วยเครือนี่ถือว่าสมบูรณ์บ่นี่
ก็สมบูรณ์ 80% ครับ
80% เนาะ ประมาณจักหวีอะไรนี่ 80% นี่1 2 3 4 5 6 6หวีเนาะ
6 หวี
6หวีนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เอ๊ะถามในเรื่องโรคภัยมันมีบ่
ก็ส่วนมากสิมีแต่เชื้อรา
เชื้อรา
แม่นครับ
อาการของเชื้อรากล้วยนี่มันสิเป็นลักษณะใดเนาะ
มัน สิเป็นใบด่างใบด่างใบเหลือง
ใบด่าง
คือข้างหลัง
ใช่เนาะ
นี่ข้างหลังนี่ ใบด่างใบเหลือง
ใช่ครับ โอ้นี่
ลักษณะนี้ล่ะ
คือกล้วยเป็น
ใบด่างเป็นจุดเป็นจุดเป็นจ้ำเป็นจ้ำ
นี่ครับลักษณะของกล้วยเป็นติดเป็นเชื้อราบ่
แม่นครับ
เป็นเชื้อราการรักษาของเขารักษาแบบใดบัดนี้
ก็ฉีดมีแต่ฉีดยาฆ่าเชื้อรา
ฆ่าเชื้อราก็เป็นยาตลาดเฮาทั่วไปนี่บ่
แม่นครับเป็นยาออติวาแหน่เป็น พวกของอั่นเคมี คุณภาพสูงแหน่
นี่เป็นกล้วยตอแหลกเขาเนาะโอ้ยงามนะครับงามงามเป็นกล้วยตอแหลกเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
ตอแรกครับตอแรก
งามแฮง เฮาปลูกแล้วอายุเพิ่นได้โดนไปเนาะ ได้รุ่นเดียวแม่นบ่กล้วยต้นหนึ่งก็แค่ได้เครือเดียวก็จบบ่
ตัวนี้ ก็ได้แต่แม่ได้แต่แม่แล้วก็จงลูก
โอ้ได้แม่จ้องลูกเท่านั้น
ครับ
ไอ้ที่เฮาเห็นเป็นเครืออยู่นี่ก็คือเฮาตัดแล้วก็คือ
เอาไว้ลูกบัด
เอาไว้ลูก
แม่นครับ
โอ้เอาลูกไว้
กล้วยสองรุ่น
เฮาสิได้จักรุ่นนี้นี่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิขึ้นโคนเลยบ่
บ่ค่ะมันก็
อันคือทางบริษัทเพิ่นว่าเอากล้วยสองรุ่นแต่ว่าคิดว่าสิเอาสามรุ่นลองเบิ่งมันสิได้บ่
สองรุ่น อันนี้เงาเดียวนี่บ่สองสามรุ่น
แม่นครับ
อันลูกที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือบ่ได้
บ่ได้ขุดออกค่ะ
เอาออกบ่
บ่ครับ
ให้มันเหลืออยู่รุ่นที่สามเฮาจังโละบ่
จังสิโละออกเทื่อเดียว
จังโลจ้ะ
โอ้
เอาไว้โดนหลายกับเพิ่นว่าก็เป็นเชื้อรา
โอ้มันเป็นตัวเก็บเชื้อรา
จ้า
เบิ่งที่พี่น้องเอ้ย หลายหนออยู่แต่ว่าหากสิได้ถูกเลือกเอาออก
นอก็เลือกคือ
เลือก
ขันนอในก็คือบ่เอาเพราะ
ต้องเอาหนอนอก
ต้องเอานอนอกสุด
ในลักษณะที่เฮาสิเอาหนอลูกต่อไปมันเป็นลักษณะหนออยู่แบบใดเนาะ
รุ่นนี้คือรุ่นนี้มันอยู่เลิก
ไหน
ตัวนี้มันสิอยู่ตื้น เห็นนอนั่งดินกอไผ่บ่
แบบหนอนั่งดินไผ่เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้มันสิอยู่เลิก เพราะว่ามันสิส่วนมาแต่ไต่ขึ้นมาเทิง ตัวนี้มันสิอยู่ในแล้ว
มันจะมาง่อยอยู่เทิงอีกมาง่อยข้างนอตัวนั้นอีก
คือตัวนี้แมน แมนคือเอานอนี่
เอานอนี่คือนี่ที่เป็นตอสองเป็นอัน
เป็นตอสองครับ
รุ่นสองเนาะเป็นรุ่นสองตอสองครับผม
แมนครับตอสอง คือตัวติดแม่ตอเก่านี่คือบ่เอา
อ๋อตัวในบ่เอา
แมนครับ
เอาตัวนอกในลักษณะที่เบิ่งได้เลยครับเด้อท่านผู้ชม การสิเอา ตอสองต่อไปเนาะ
แมน
คือตอแรกก็คือแม่นี่ตัดเครือออกแล้วก็คือต้องได้ตัดทิ่มพอตัดทิ่มมันเขาก็สิมาเลือก
ตอแม่ก็ตัดเพียงนี้
ตัดประมาณสูงแล้วในแม่นี่
นี่แหละ ประมาณนี้
ประมาณเม็ดเนาะ
ประมาณเม็ด
เม็ดนะครับก็จะมาเหลือเอาตอสองตอสองก็เบิ่งในลักษณะนี้เนาะ
เดี๋ยวตอสองคือเอาตอนี้
นอในบ่เอาคือนอในนี่เป็น
นอในบ่เอา นอในมันสิอยู่ตื้น
ตื้น ครับเบิ่งครับ สำหรับผู้ที่คิด อยากปลูกนะครับก็ให้เบิ่งในลักษณะ คือหน้าตามเพิ่นไว้เว้าไว้นะครับเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับ การดูแลใส่ปุ๋ยของเฮานี่ใส่ปุ๋ย
ก็คือช่วงแรกๆก็ปุ๋ย หยังก็แม่
2577
2577ช่วง
2577
3 เดือนแรก
ช่วง3เดือนแรก 2577
แม่นครับ
3 เดือน
2 เดือนถึง3 เดือนแรกหา2577 บานเนี่ยก็4
ครับ
เดือนขึ้นเมื่อก็คือ8 24 24
4เดือนขึ้นมา8 24 24
ครับ
กับบวก
อ๋อ
17นำ
บวกสูตร 17ครับ
มีบวกอีก อ๋อ อาการดูแลของเฮานี่เอาไปตามสูตรของกลุ่มเลยบ่หรือของบริษัทเลย
ก็ คันคือประธานเพิ่นมาไปหูมาเพิ่นก็มาบอกก็คือใส่
คน
นำก้นเพิ่นจั่งซี้นะ
ตัดเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นเพราะว่าผู้เป็นประธานเพิ่นก็บ่ได้อยู่นิ่งๆซื่อๆดอก
เออเพิ่นก็ไปศึกษาหาความรู้
เพิ่นก็ไปคือกัน
มาหาความรู้มาให้ ลูกสวน
แม่นครับ
ทีมงาน โอ้โอ้เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะสิ่งใดที่มันดีเพิ่นก็ไปหามาให้เราเฮ็ดเนาะ
ไปหามาเบิ่งตัวใดมันอันดีเพิ่นก็บอก
เออ ส่วนใดที่เป็นโรคเป็นภัยเพิ่นก็หาวิธีมาแก้ให้เราเนาะ
แม่นครับ
อืม และการดูแลของเรานี่ในเรื่องลำต้นนี่เราตัดกิ่งตัดง่าเรื่อยๆบ่อ้อตัดก้านเรื่อยๆบ่
ก็ตัดเฉพาะใบ
การที่มันตก
โอ
มันต้ก
ตอนมันตกหย่อนในลักษณะนี้บ่
บ่ครับมัน
ใบมันตกหักลงเลยน่ะนะ
ม่อนนี่มันตัดออกเบิดแล้ว
โอ้นี่อันนี้จงว่าซั่นเถาะลักษณะนี้เอาไว้อยู่
จ้า
แม่นครับ
โอ้ที่มันหย่อนเตเสะตะสะแบบ
ที่มันย้อนมันหัก ก็เอาออก
อืม อืมๆเราก็มาแต่งให้มันเป็นรูปเป็นทรง ให้มันเหลือแต่ลำต้น
เพราะว่าตัดออกเพื่อหยังเพื่อหนึ่งล่ะให้ลมมันร่วง
โอ้
บ่ให้ใบมันหลายแรง
อืมๆให้มีอากาศถ่ายเนาะ
แม่นครับ
มีอากาศถ่าย การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ไปอาทิตย์ละจักเทื่อมื้อละจักเทื่อหรืออาทิตย์ละจักเทื่อเดือนละจักเทื่อ
กะเดือน ปุ๋ยบ่
แม่น
ปุ๋ยเดือนละสองเทื่อครับ
เดือนละสองเทื่อเด้อครับท่านผู้ชมเดือนละสองเทื่อ
แม่น
ใหญ่ขึ้นมาก็20มื้อใส่เทื่อหนึ่ง
เดือนละ โอ้คันมันอายุมันหลายมาแหน่ก็20มื้อเทื่อหนึ่งเพราะว่าเพิ่นต้องกินหลายเนาะ
จ้า แม่น
เพิ่นต้องกินหลายเรื่องน้ำเรานี่เด้บาดนี้
เรื่องน้ำก็ปกติครับมื้อเว้นมื้อ
มื้อเว้นมื้อก็คือเก่า
ตลอดเลย
ตลอดการตัดเนาะ
มื้อเว้นมื้อมื้อเว้นสองก็ได้มื้อเว้นมื้อก็ได้
เออ
แต่ว่าสามมื้อนี่ใบพื้นนี่สิลูบลงเลย
อ่า อืม
ถ้าเกิดฮอดสามมื้อ ใบล่างนี่สิตกแห้งเบิ่งรู้เลย
อืม อืม
ว่าขาดน้ำแล้ว
และข้อควรสังเกตในการเฮ็ดสวนหอมกล้วยหอมทอง พันธุ์ปทุมนี่ดูแลแบบใดเนาะให้ข้อสังเกต สักนิดหนึ่งนะ
หนึ่งละใบ
อืม
ถ้าเกิด ใบหนาแข็งกรอบ มันก็ เป็นกล้วยสมบูรณ์
อืม
ต้นสิมุกสิใหญ่
อืม
ปีก็ใหญ่
ต้นมุกวิ
หวีก็ใหญ่
เออให้สังเกต
เครือก็หลาย
ครับผม อืมๆๆ
แต่ส่วนมากเขาเน้นน้ำ คันน้ำดีปุ๋ยยังตาม
เออให้มีน้ำ ความพร้อมคือน้ำบัดละจั่งปุ๋ยตามมา
แม่นครับอันดับแรกคือน้ำต้องพร้อม
อ๋อครับ
น้ำต้องพออีหลีปุ๋ยจึงตามได้ถ้าเกิดน้ำบ่พอปุ๋ยบ่ต้องตามบ่มีประโยชน์หยัง
ครับผม อืม ต้องการน้ำมากกว่าแนวอื่นเนาะ
แม่น
สำคัญที่สุดคือน้ำ อะถามหน่อยครับว่า ก่อนนะครับก่อนๆเนี่ยดินแปลงนี่ปลูกหยัง
ปลูกมันครับ
ปลูกมันสำปะหลัง
แม่น
จั่งใดคือคิดอยากมาปลูกกล้วยหอมทอง
เห็นเพิ่นเฮ็ดได้
เห็นเพิ่นเฮ็ดได้แล้วก็อยากลองเฮ็ดคือเพิ่น
โอ้เราไปศึกษาเบิ่งแล้ว
ไปศึกษาสวนนั้นสวนนี้
หาหลาย
อืม
ก็คือไปพ้อกลุ่มเพิ่น ก็เลย ติดต่อสอบถามเพิ่นนำ
อ๋อเราก็ศึกษาหาความรู้นำเรื่อยๆ
แม่นครับ
ในเรื่องการตลาดทั้งการเฮ็ดพร้อมเนาะ
แม่นครับ
อืม
ไปเบิ่งหม้องใดเขาเฮ็ดได้ก็ไปเบิ่ง
ครับ
เบิ่งได้เครือน้อยเครือใหญ่ก็ไปเบิ่งนำเพิ่น
อืม
ถามวิธีเขาคือกันนั่นล่ะรู้มาจากเขาน่ะจั่งเฮ็ดได้
อ๋อก็ โอ้ ตอนนี้กล้วยเฮาออกในสวนนี่จักเปอร์เซ็นต์ละนี่
ก็ประมาณ 30% ครับ
30% สวนนี่มีจักต้นเอ้าเช็คๆเบิ่งหน่อยจัก
สวนนี้ก็คือปลูกระยะ 2x2
2 คูณ 2
ไร่หนึ่งต่อ 400 ต้น
ไร่หนึ่งต่อ400ต้น
แม่นครับ
ไร่หนึ่งต่อ400ต้น ครับ ก็ออกไปแล้ว 30% ประมาณเนาะ
ประมาณ 300
300ต้นประมาณ 30% ก็ถือว่าตามที่แนมๆมือนี่กล้วยนี่สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ดีอยู่ครับ
สมบูรณ์นะครับตามที่เห็นนี่สมบูรณ์นะครับพี่น้องเฮา เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมอำพร ยูทูป ก็เด้อพาพี่น้องเขามาศึกษาแล้วก็ติดตาม กล้วยหอมทองนะครับสังเกตเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมสวนใด
ในเครือของพ่อใหญ่หมอน
โอ้ยนี่คือพญาหมอนพญาเซียนบ่
แม่นครับ
โอ้
เที่ยง
พญาเซียงนะครับพญาเซียงคลิปก่อนๆนะครับพี่น้องที่ผมลงไปใน กล้วยหอมทอง เพิ่นดูแลต่อสองของพญา เสี่ยงนะครับดูแลต่อสอง อ้าวครับมื้อนี้ผมอำพร ยูทูป ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้พี่น้องได้ศึกษาและก็ติดตามเบิ่งในเรื่องกล้วยหอมทอง อยากฝากนะครับน้าตั้มฝาก ไปถึงมือใหม่นะครับ
ครับ
ว่าผู้คิดที่อยากปลูกนะครับอยากมีการแนะนำจะได้แน่นอน
ก็หนึ่งอันดับแรกก็คือต้องไปศึกษาดูงาน คันอยากปลูกอีหลี
ครับ
ก็ต้องไปศึกษาดูงาน เห็นสวนใดก็ต้องไปเบิ่ง เบิ่งใน YouTube แหน่ ไปศึกษาเองแหน่ คันอยากปลูกนะครับ
ครับ
การดูแลรักษาแบบใดแบบใดต้องสอบถามเขาเบิ่งนะครับ
ครับแต่พี่น้องเฮาเบิ่ง แล้วก็ศึกษาแล้วอยู่ช่องอำพร ยูทูป ถ้าอยากโทรมาสอบถามมาตามเบอร์โทรเบอร์ใดเนาะ
เบอร์ 085 ครับ 496
ครับ
6005 ครับ
ครับผมสามารถ พูดคุยกันได้เนาะ
ครับ
บ่ได้คิดค่า
บ่ครับ
<laughs> เฮาก็
มอบความรู้ให้เบิด
ให้ความรู้เท่าที่สิมีเนาะ
ครับแม่น
ที่สิให้ได้นะครับตามที่น้าตั้ม ได้ไปศึกษามาเนาะ
ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ผมอำพร ยูทูป นะครับก็ขอบคุณน้าตั้มและก็
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ที่ให้ คำแนะนำและก็สละเวลามาให้คำแนะนำให้ความรู้พี่น้องผ่านช่องอำพร ยูทูป มื้อนี้ผมอำพร ยูทูป ก็ขอบคุณหลายเด้อครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมขอบคุณหลายครับ ขอบคุณครับ